ผมย้อนอีกแบบได้ปะ <laughs> คือขอพูดเรื่องนี้ก่อนว่า อุดมการณ์คนตุลา อันดับแรก ข้อแรกเลย ผมไม่ได้จริงๆไม่ได้เป็นคนที่จะต้องบังอาจมาพูดเรื่องอุดมการณ์อะไรเท่าไหร่ <laughs> คือมันเหมือนกับเรามีอุดมการณ์เหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็บอกว่าผมคิดว่าผมอะ เป็นคนที่ อยู่ในฐานะที่คนที่ไม่เคยทำอะไรผิด เพราะผมเป็นผู้ตามผมไม่ใช่ผู้นำ ผมไม่ใช่ผู้ที่ต้องรับผิดชอบผมไม่ใช่ผู้ที่ ต้องตัดสินใจใช่ไหมฮะ แล้วก็ เราเป็นนักวิจารณ์ตามหลังอันนี้เราต้องยอมรับ ใช่ไหมฮะถ้าเราเป็นผู้นำเราอาจจะผิดก็ได้ ถ้าเราเป็นนักการเมืองเราก็มีพันธะที่ต้องรับผิดชอบต่อ คนที่เลือกเราเข้ามา มีพันธะที่รับผิดชอบต่อเครือข่ายอะไรต่างๆที่เขาสนับสนุนเรามีพันธะต่อพรรคการเมืองมีพันธะต่อผู้ที่ช่วยเหลือให้เราได้เป็นสสอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ หรือช่วยให้เราได้เป็นรัฐมนตรีอันนั้นคือสิ่งที่มันเราพูดได้ว่า นั่นคือพันธะ การเป็นนักวิจารณ์การเป็นอิสระ เป็นสื่ออะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบคล้ายๆกับว่า ไม่ต้องมีพันธะไม่ต้องมีความรับผิดชอบ อันเนี้ยผมซึ้งมาตั้งแต่ประมาณสักปี47นะฮะ อาจารย์อเนก <laughs> เหล่าธรรมทัศน์คุยกับผม ตอนนั้นสัมภาษณ์กันหลายทีแกบอกว่าผู้นำ คือผู้ที่จะต้อง คล้ายๆกับว่ามองเห็นก่อนผู้อื่นตั้งแต่มันยังไม่รุ่งสางมันยังไม่สว่างใช่ไหมฮะแล้วก็ชี้แล้วก็นำทางไป ส่วนผู้ตาม คนที่เห็นตามหลัง แล้วก็เมื่อมันสว่างแล้วทุกอย่างเห็นชัดแล้วก็เป็นได้แค่นักวิจารณ์ตามหลัง นะ อันนั้นคือว่าแล้วอาจารย์อเนกก็มาเป็นหัวหน้าพรรคมหาชน แล้วต่อมาก็ได้ฉายาว่าสิทธิ์ตึง เพราะฉะนั้นถ้าเรามองอย่างนั้นคือแบบว่าเราก็ต้องบอกว่าเราต้องให้ความ เข้าใจกับคนที่เขา เป็นผู้นำการเคลื่อนไหวคนที่เป็นผู้นำทางการเมืองหรืออะไรต่างๆซึ่งผมคิดว่าเขาผิดได้ถูกได้ใช่ไหม แล้วก็ ทีนี้มาพูดถึงความเป็นคนตุลา ผมคิดว่า จริงๆแล้วย้อนนิดหนึ่งว่าผมเนี่ยคิดว่าคนตุลามันเป็นบล็อกเดียวกันมาตลอดฮะ คือผมก็ไม่ได้อยู่ใน ขบวนการแบบเป็นผู้นำเป็นอะไรต่างๆที่จะได้เรียนรู้ผมมาร่วม14ตุลาผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย บังเอิญผมเข้าธรรมศาสตร์ปี17แล้วผมก็มาอยู่ชุมนุมวรรณศิลป์ใช่ไหมแล้วก็มาร่วมการเคลื่อนไหว แล้วก็ จัดนิทรรศการขายหนังสือติดโปสเตอร์ไปม็อบเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ย แล้วเราก็ มีความรู้สึกว่าเรามาเพราะเราต้องการเสรีภาพเราเป็นคนที่ ตื่นตัวเรื่องเสรีภาพแล้วก็เห็นความ ต้องการต่อสู้เรื่องความเป็นธรรมในสังคมอย่างเช่นการประท้วงของกรรมกรหาล่าการเคลื่อนไหวของชาวนาการจัดตั้งสหพันธ์ชาวนาชาวไร่แล้วก็ถูกฆ่าถูกปราบมันก็โกรธมันก็อะไรต่างๆแล้วมันก็มีแนวโน้มของความคิดมันก็ค่อยพัฒนาความคิดที่ไปสู่การที่บอกว่าเราอยากเห็นสังคมที่เป็นธรรมซึ่งเป็นสังคมนิยม สังคมนิยมในอุดมคติในสมัยนั้นใช่ไหมมันยังไม่เห็นภาพของโซเวียตที่ล่มสลายมันยังไม่เห็นภาพของจีน ในยุคเหมาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นสังคมที่ดูสวยงามใช่ไหมฮะมันก็เป็นอุดมคติแล้วก็ไอการที่แบบว่า ถูกปราบถูกยิงมีผู้นำนักศึกษาถูกฆ่า อะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีแนวโน้มของการที่นำไปสู่ความ คิดเรื่องแบบแค่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันต้องสู้กันด้วยปืนเนี่ยแล้วพอ6 ตุลาเกิดขึ้นมาจริงๆมันก็เข้าป่า ผมย้อนมานี่เพราะอะไรเพราะผมคิดว่า ผมไม่เคยคิดเลยว่าคนตุลามันมีความแตกต่างกัน <laughs> จนกระทั่งปี 48 49 ผมไม่เคยคิดเลย ผมมีความรู้สึกว่า คือเราเป็นเด็กอ่ะ ใช่ไหมเราเป็นรุ่นน้องๆนั่นแหละ แล้วก็เราก็ไม่ได้อยู่ในฐานะนำในขบวนอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ เราก็ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่เคยคิดว่ามันจะแตกกันขนาดนั้น ไอ้ตอนที่พรรคไทยรักไทยชนะเลือกตั้งเป็นรัฐบาลปี 2544 ผมยังจำได้เลยว่า ผมไปนั่งสัมภาษณ์ ผมไม่แน่ใจว่าผมสัมภาษณ์ใคร สุวิทย์มัดหนูกับ พี่วัดภูมิธรรม อยู่ด้วยกันที่มอส ใช่ไหมฮะ ก็ยังรู้สึกว่า มันรู้สึกเป็นชัยชนะของการที่แบบว่าใช่ไหมเอาเรื่องผลประโยชน์ประชาชนมานำเอาเรื่องนโยบาย มาทำให้ชนะเลือกตั้ง มันยังรู้สึกว่าเป็นจุดร่วมกันอยู่เลย อยู่ๆปี 49 มันก็กลายเป็นแบบ คนตุลามันแตกเป็นสองฝ่าย ผมอาจจะโชคดีตรงที่ว่าคือผมเป็นสื่อ เนี่ย แล้วก็ไปสัมภาษณ์กันมาหมดเลยสัมภาษณ์ทุกคนทั้งสองฝ่ายเกือบทั้งนั้นเลยใช่ไหมสัมภาษณ์กันไม่รู้กี่รอบเนี่ย พี่เกรียงเนี่ยนั่งคุยกันที่ทำเนียบอย่างเงี้ยสลับมาก็มานั่งคุยกับ พี่อ้วนก็คุยหมอมิ้งก็คุยอะไรต่างๆนี่คือตั้งประมาณ 48 49 50 เนี่ยนะฮะ คุยหมดแล้วก็พี่ภพธงชัย อาจารย์สมเกียรติอะไรเนี่ยพี่ภพนี่คุยกันไม่รู้กี่รอบอาจารย์สมเกียรติเถียงกันลั่นบ้านอาจารย์ไกรศักดิ์ <laughs> คือไม่ใช่สัมภาษณ์ธรรมดานั่งเถียงกันอย่างเงี้ย ผมถึงก็ตระหนักว่าเอ้าเฮ้ยผมมองจากมุมตรงนี้ผมเพิ่งรู้ว่าคนตุลาเนี่ยมันต่างกันนะ มันแตกต่างในความคิดกันแล้วผมก็มองย้อนกลับมาว่ามันทำไม ผมกลับมาอ่านหนังสืออาจารย์ประจักษ์ที่บอกว่า ไอ้ที่จริงไอ้ ข้อเรียกร้องรัฐธรรมนูญของ13กบฏตอนนั้นใช่ไหมฮะที่ตอนที่หนังสือเรียกร้องรัฐธรรมนูญอ้างถึงจดหมายรัชกาลที่7ตอนสละราชสมบัติ เอาเหรอ ผมก็ไม่รู้นะ คือผมไม่ใช่พวกนักวิชาการผมศึกษาว่า คือเสร็จแล้วแต่ว่าถามว่ามันเป็นอุดมการณ์ราชาชาตินิยมนำไหม ผมก็ไปถามเพื่อนรุ่นพี่ เขาบอก มันไม่ใช่หรอกไอ้พวกกลุ่มเดียวมันร่าง เสร็จแล้ว พอมันไปแล้วกระแสมันไปแล้วคุณจะมานั่งเถียงทำไมล่ะมันพอวันแรกมันออกจดหมายมาลุกคือมันโดนจับใช่ไหมแล้วคุณจะมาให้พวกเราออกไปเถียงว่าไม่ใช่อันนี้เราไม่เห็นด้วยกับจดหมายนี่เหรอ หนังสือเรียกร้องรัฐธรรมนูญอันนี้คุณจะให้ผมไปบอกว่าผมไม่เห็นด้วยเหรอกระแสมันไปแล้วการเคลื่อนไหวมันลุกฮือขึ้นไปแล้ว ผมก็ต้องเอาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเวลาเรามองย้อนไปเนี่ยผมสรุปคร่าวๆว่า เฮ้ยจริงๆไอ้14 ตุลามันมาจากหลากหลายความคิดมากเลย ขบวนการนักศึกษาสมัยนั้น กระแสหลักเนี่ยมันก็มาทางการเคลื่อนไหวทางการเมืองการเรียกร้องความเป็นธรรมเสรีภาพแต่มันมีกระแสพุทธด้วย ใช่ไหมฮะตอนนั้นมีชุมนุมพุทธอะไรต่างๆนี่ค่อนข้างจะรุ่งเรือง มันมีกระแสเรื่อง ใช่ไหมมันมีกระแสอนุรักษ์บางส่วนมันมีเรื่องชาตินิยมบางส่วนมีใช่ไหม แล้วตัดฉากอีกที อีกประมาณ8 ปีถัดมาคือปีประมาณปี 2524-25 หลังจากเราแบบคืออุดมการณ์คนตุลามันเริ่มจากเสรีภาพประชาธิปไตยความเป็นธรรม แล้วมันก็ พอ6 ตุลามันกระโดดข้ามไปสู่การปฏิวัติสังคมนิยมใช่ไหมฮะ โค่นล้มสังคมซาร์ เนี่ยร้องเพลงกันก็คือเนี่ยปฏิวัติถาโถมโหมแรงไฟใช่ไหมมุ่งหมายที่จะแบบว่าจะเอาธงชัยมาปักจะเอาธงแดงมาปักกลางนคร ใช่ไหม พรึบเดียวเนี่ย มันแตกสลาย อุดมการณ์ที่ยึดมั่นร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ย มันแตกมันเกิดวิกฤตศรัทธาอย่างรุนแรงด้วยต่อพรรคคอมมิวนิสต์ คือเวลาเข้าไปมันจะมีความรู้สึกรัก เคารพรู้สึกยกย่องเชิดชู แกนนำซึ่งเราเรียกว่าจัดตั้งเพราะเขาคือคนที่ต่อสู้มาอย่างยาวนานเพื่อปลดปล่อยประเทศ อะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมฮะแล้วก็เขาก็ทำตัวเป็นแบบอย่างก็คือคนที่เราเคารพนับถืออะไรต่างๆนี่ พอปรากฏว่าพอปะทะกันทางความคิดเขากลายเป็นแบบ คนที่ไม่ยอมรับฟังความเห็นต่างแล้วก็เขากลายเป็นแบบว่าเฮ้ยคนที่แบบว่ามันแบบมันเกิดความการปะทะเกิดการต่อสู้กันทางความคิดแล้วแบบว่า ท่าทีที่รุนแรงอะไรต่างๆใช่ไหมฮะแล้วสุดท้ายตามมามันก็คือว่า มันเป็นการล่มสลายลงโดยสิ้นเชิง เมื่อมองเห็นในเวลาต่อมาว่าโซเวียตมันก็ล่มใช่ไหมฮะ จีนก็ต้องกลับมาสู่ทุนนิยมในยุคเติ้งเสี่ยวผิง เพราะฉะนั้นไอ้อุดมการณ์เนี่ย ที่พูดกันเนี่ยใช่ไหมฮะ มันแตกหมดมันดับหมดเลย มันไม่ใช่จบธรรมดานะมันจบแบบไม่มีอะไรแต่มันเหลือแต่ชีวิต5 ปี 4 ปีที่อยู่ในป่าที่มันเป็นชีวิตความใฝ่ฝันที่แบบว่าโอ้มันแบบ มันเป็นชีวิตที่สุดจริงๆอ่ะ คือจนตายมันไม่ลืม แต่มันเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว แค่นี้ ผมว่าคนตุลาเนี่ยมันก็คือแบบ มันกลับลงมาแบบ เฮ้ยแล้วจะเอาอะไร อุดมการณ์อยู่ตรงไหน มันเหมือนพยายามจะกลับมาใหม่กลับมาตั้งอุดมการณ์กันใหม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอุดมการณ์ในป่าเขาน่ะมันเป็นเหมือนความฝันน่ะแต่มันเป็นจริงอ่ะ มันเป็นช่วง5 ปีในชีวิตเราที่แบบว่า เราสุดๆอ่ะใช่ไหมฮะ เสียสละอดทน ต่อสู้ คือยอมพลีชีวิตนะฮะ แล้วก็ ยากลำบากมาก แต่มันศูนย์สนิท ถูกไหม ขอให้เข้าใจตรงนี้ใช่ไหมครับ คือเสร็จแล้วทั้งหมดเนี่ย มันศูนย์หมดแล้วคุณมาตั้งต้น เพราะฉะนั้นไอ้ตอนตั้งต้นใหม่เนี่ย มันเหลือแต่ความผูกพันระหว่างกัน แต่มันไม่เหลือจุดร่วมแล้วอ่ะ มันแตกออกไปหมดแล้ว เราต้องนับหนึ่งใหม่ แล้วเราจะเห็นว่าคนที่มานับหนึ่งใหม่เนี่ย มันต่างคนต่างไปบางคนก็ไปทำธุรกิจใช่ไหมฮะ บางคนก็ไปเป็นทำงานภาคประชาสังคม NGO บางคนเขาก็เป็นนักวิชาการบางคนเป็นสื่อบางคนเขาก็ไปเป็นนักการเมือง ใช่ไหมฮะ ซึ่งเอาง่ายๆเลยพอเราตัดฉากมาปี 49 สิ่งที่เราเห็นคือ คนส่วนหนึ่งเขาไปสู่ภาคประชาสังคมแล้วเขาคิดเรื่อง การเปลี่ยนแปลงจากด้านล่างไปสู่ด้านบน นะเขาคิดเรื่องนี้ เนี่ย เขา ไปทำงานภาคประชาสังคมซึ่งถ้าไปดูงานวิจัยของอาจารย์ธิการศรีนาราจะเห็นชัดใช่ไหมว่าหลังจากป่าแตกมันก็เกิดความคิดแบบนี้คือ ความคิดแนวพุทธแนวชุมชนนิยมแนวอะไรต่างๆที่มาแทนที่สังคมนิยม ส่วนคนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาคิดว่า เขาจะเข้าไปสู่อำนาจ นะแล้วก็เปลี่ยนแปลงจากด้านบนเปลี่ยนแปลงด้วยอำนาจใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนการเข้าไปสู่อำนาจการเข้าไปสู่การเมืองอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่คุณเข้าไปแล้วคุณจะ อะไรอ่ะ ขาวบริสุทธิ์อ่ะมันคือคุณต้องเข้าไปสู่ การเล่นการเมืองการทำงานการเมืองการเกมอะไรต่างๆแบบนี้ ซึ่งมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันอยู่ในนั้นมันมีพันธะมันมีความผูกพันอย่างที่ผมพูด ดังนั้นเนี่ยมันก็เกิดสองขั้วของคนตุลา ซึ่งมันมาปะทะกันในปี 49 ถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ยผมคิดว่าเรา ผมสรุปความเข้าใจของผมนี่โดยมองย้อนหลังใช่ไหมว่าผมจริงๆผมไม่เคยคิดหรอก ผมมามองย้อนหลังก็ปี 49 นั่นเอง ตอนที่แบบผมเป็นสื่อ นะเป็นสื่อคือเป็นคนตุลา รุ่นหลังอ่ะ เป็นผู้ตามอ่ะแต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีสายใยเพราะเราเป็นแบบเฮ้ยเราคนออกจากป่ามาด้วยกันเราก็ไปนั่งคุยกับทุกฝ่ายได้หมดใช่ไหมเราก็ไปนั่งคุยกับทุกฝ่ายได้หมดเราก็ฟังทุกฝ่ายหมดเราไม่เคยรู้จักหรอกบางที เราไม่ได้รู้จักมาก่อน แต่ว่าความที่เราเป็นสื่อแล้วบอกว่าอ๋อเราเนี่ยคนเข้าป่าเราก็ไปนั่งคุยได้หมดอย่างเงี้ย ผมก็สรุปมาอย่างนี้ว่าจริงๆนั่นแหละ มันก็คือว่าไอ้ความเป็นคนตุลาเนี่ย มันจบลงรอบหนึ่งแล้วในประมาณปี25ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาไปสู่ชีวิตใหม่ นะเขาไปสู่เส้นทางใหม่แต่ว่าไอ้เส้นทางใหม่ของเขาเนี่ย มันมีอะไรที่จะต้องเรียกร้อง อยู่บ้างในความที่คุณต้องมีอุดมการณ์คนตุลาเท่านั้นเอง เนี่ย ซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ย มันเอามาตรของคนตุลา มาตรเดียวกันไปวัดไม่ได้ มันเอามาตรเดียวกันไปวัดไม่ได้มันวัดได้ตรงที่ว่า ตกลงแล้วเนี่ยใช่ไหม คุณเนี่ยยังรักษาจรรยาบรรณหรือศีลของคนตุลาอยู่หรือเปล่าเช่น ถ้าจะให้ด่ากันก็คือหนึ่ง คุณปลุกปฏิญญาฟินแลนด์ นะเอาเรื่องแบบนี้มาเล่นงานกันใช่ไหม สองไปสนับสนุนเรื่องแบบการแบบปลุกอุดมการณ์ราชาชาตินิยมมากล่าวหามาโยนใส่กันอันนั้นก็คืออาจจะเรียกว่าข้อเดียวกันนั่นแหละใช่ไหมฮะ ปลุกรัฐประหารนะนำไปสู่การรัฐประหารม.7 แล้วก็เนี่ย ซึ่งอันเนี้ยมันควรจะเป็นข้อห้ามแต่ว่าผมก็เคยแซวอยู่เหมือนกันว่าบางทีเราก็พูดได้ว่าอันนั้นมันเป็น ด้านเสียของคนตุลาเหมือนกันตรงที่ว่า คุณเคยคิดว่าจะยึดอำนาจรัฐด้วยกำลังอาวุธอะ แล้วกวาดล้างสังคมทราม เพราะเกิดความเกลียด นักการเมืองเกลียดทุน เกลียดอะไรต่างๆเนี่ยแล้วมองว่ามันจะเป็นอันตรายต่อสังคม เอาเฮ้ยจากยึดอำนาจรัฐด้วยกำลังอาวุธก็กลายเป็นสนับสนุนให้รัฐประหาร มันพลิกนิดเดียวเอง เนี่ย ขณะเดียวกัน ความเชื่อเรื่องหลักนิติรัฐ ก็น้อย เชื่อที่ไหนอยู่ป่ามันไม่มี หลักนิติรัฐจีนก็ใช้ศาลประชาชน เพราะฉะนั้นไอ้ความคิดแบบนี้มันพลิกกันได้นิดเดียวเองเนี่ยแต่ว่า สิ่งสำคัญเนี่ยผมคิดว่าก็คือว่าไอ้การปลุกให้แบบใช้ความรุนแรงเนี่ย การปลุกให้ หรือเรียกว่าอย่างเช่นปี53ซึ่งผมคิดว่าเป็นจุดที่โกรธกันมากก็คือว่าเฮ้ยถ้าคุณแบบว่าปลุกผังล้มเจ้านะ ยอมเห็นทหารปลุกผังล้มเจ้าแล้วมาฆ่าคนเสื้อแดงนะใช้กระสุนจริง คือ ในความเป็นคนตุลาคุณอยู่เฉยๆไม่ได้ ปิดปากเงียบ เพราะเราอยู่ฝั่งนู้นเราอยู่ฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลอะไรไม่เห็นด้วยกับ ทักษิณอะไรเงี้ยนะเราไม่เอาทักษิณแล้วเราบอกว่าเราปิดปากเงียบ อันเนี้ยผมว่าไม่ใช่ละมันคือลักษณะของการที่ปลุกให้ใช้ความรุนแรงอย่างนี้ไม่ได้ ปลุกให้ใช้ความรุนแรงอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม งั้นผมคิดว่า จริงๆแล้วถ้ามองไปทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าไอ้ความเป็นคนตุลามันก็อย่างที่ อาจารย์ธเนศว่าแหละมันควรจะถอดออกไปแล้ว แต่ว่ามันยังเหลือศีลบางอย่างที่คุณต้องถืออยู่เท่านั้นเอง ศีลบางอย่างที่คุณต้องถืออยู่เรื่องรัฐประหารเรื่องการปลุกอุดมการณ์ประชาชาตินิยมเรื่องการแบบเหมือนกับแบบ ที่เราโดนเนี่ย ที่เราโดนอย่างการภาพละครแขวนคอนำไปสู่เก้าอี้ฟาดเรื่องพวกนี้ใช่ไหม แต่ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันคือแบบคุณเป็นมีชีวิตของคุณ มันมีชีวิตของคุณคือคุณจะเป็น ภาคประชาสังคมคุณจะเป็นนักวิชาการนักธุรกิจอะไรต่างๆซึ่งมันก็ขอย้ำอีกทีว่า คนตุลาเนี่ยมันไม่ ได้มีแต่คนประสบความสำเร็จนะ เวลาที่มันมีเห็นจะมีคนชื่อดังๆผมพยายามจะพูดว่าผมเป็นคน ตุลาปลายแถวอะไอ้คนตุลาปลายแถวแบบผมแบบเพื่อนผมแบบเพื่อนผมจำนวนมากล้มเหลวกับชีวิตก็เยอะ ที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาแล้วรู้สึกว่าเขา เคว้งคว้างเขาชีวิตเขาไม่รู้จะทำอะไร มันก็เยอะเหมือนกันใช่ไหมฮะก็เพียงใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดา ก็แบบว่าอะไร ตายอย่างคนธรรมดาแต่ฝากลูกหลานว่า พอตอนตายแล้วเปิดเพลงแสงดาวแห่งศรัทธา นะฮะความเจ็บปวดมันเป็นสิ่งชำรุดทางประวัติเป็นสิ่งชำรุดทางประวัติศาสตร์มันมีแล้วมันมีอยู่ในทุกคน เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความเป็นคนตุลาเนี่ยมันก็มีความซับซ้อนของมันเองมันมีความซับซ้อนของมันเองแล้วมันก็ มันจบลงไปแล้ว ตั้งแต่ช่วงกลางทศวรรษ 20 ใช่ไหมฮะ แล้วมันก็มาเริ่มต้นใหม่เพียงแต่ว่ามันมีอะไรที่แบบว่า มันเป็นอุดมการณ์ที่แสวงหาใหม่บนหลักการที่บอกว่า ต้องการเรื่องเสรีประชาธิปไตยและความเป็นธรรมแต่ มันไม่จำเป็นว่าต้องเรียกร้องได้เท่ากันเท่านั้นเอง ขอสั้นๆ <laughs> ผมว่าเรื่องคนเดือนตุลาเนี่ย ปี 49 ใช่ไหมฮะมันมีความขัดแย้งแล้วแตกไปสองวงใหญ่แตกจริงๆ แตกจากเหนือจดใต้แตกในระดับ กรุงเทพแตกในระดับเขตงานใช่ไหมฮะ โอ้อย่างเช่นสุราษฎร์ธานีอย่างเช่นอีสานใต้อะไรแตกหมด แต่ว่า ผมว่ามันหลังจากนั้นมันก็จบคือเราไม่ได้บอกว่าคนเดือนตุลามันเป็นตัวหลักแต่มันไปเป็นตัวหนุนอยู่ในสองขั้วที่มันเกิดปะทะกันใช่ไหม ซึ่งแน่นอนละอันนั้นเราก็ต้องยืนยันว่าฝ่ายที่เชียร์รัฐประหารตุลาการภิวัตน์นั่นแหละผิด มันไปทำลายประชาธิปไตย พอมาถึงปี 2566 เนี่ย มันเป็นเรื่องคนเดือนตุลาไหมเนี่ย อันเนี้ย ผมก็แซว ผมก็บอกว่า ไอ้ข้ามขั้วตบัดสัตว์เนี่ย <laughs> มันเป็นการทรยศต่ออุดมการณ์เดือนตุลาหรือเปล่า ผมบอกไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องของอุดมการณ์เดือนตุลาเลย มันเป็นอุดมการณ์ประชาธิปไตยปกติ ปกติมากๆเลย เนี่ยของนักการเมืองไม่ว่าจะเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาอะไรต่างๆเนี่ยฮะ <laughs> คุณหาเสียงนี่คุณต้องรักษาคำมั่นสัญญา เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่อะไรเลยมันเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับเดือนตุลาอะไรเลย และคนเดือนตุลาเนี่ยมันก็ผมว่ามันก็ จบไปเยอะมันเป็นเรื่องตัวบุคคลมากกว่า มันเป็นเรื่องตัวบุคคลซึ่งต้องยอมรับว่าเขามีพันธะ ต่อพรรคการเมือง ต่อผู้นำพรรคของเขาต่อคนที่เขาร่วมหัวจมท้ายมา ตั้งแต่ปี 2544 มันกี่ปีอะ20 กว่าปีเขาคิดว่าเขาสร้างผลงานด้วยกันมาหลายอย่างที่มันเป็นคุณูปการอย่าง30 บาทรักษาทุกโรคพูดจริงๆเนี่ยคือมรดกคนตุลามหิดลเนี่ยฮะ พวกหมอนะใช่ไหมคือหมอหงวนอะไรเงี้ยนะแล้วก็เข้าไปกับหมอเลียบอะไรเงี้ย หลายๆคนเขามีส่วนช่วยทั้งนั้นแพทย์ชนบทอะไร เขาก็คิดว่าคนส่วนนี้เขาก็คิดว่าเขามีพันธะ ซึ่งเขารู้สึกว่าผู้นำของเขาไม่ได้รับความยุติธรรม เขามีพันธะที่จะต้องเอากลับบ้านด้วยไม่ว่าจะด้วย อะไรก็ตามแต่ เราด่าเขาได้ข้างนอกแต่ว่าเขาก็ถือว่านั่นเป็นพันธะของเขาข้างใน ผมว่าอันนี้คือต้อง ก็มันก็ต้องมองแยกกัน ทีนี้ประเด็นก็คือว่า ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคนตุลากับคนตุลาอีกแล้ว มันเป็นเรื่องระหว่างพรรคการเมือง มันเป็นเรื่องของพรรคการเมืองกับพรรคการเมืองแล้วมันเป็นเรื่องของพรรคการเมืองกับคนรุ่นใหม่ พรรคการเมืองเนี่ยอยากจะได้มันต้องอยากได้อำนาจสสอยากเป็นรัฐบาลเนี่ยสสก็โกรธที่กูแพ้พรรคอีกพรรคหนึ่ง มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่มันจะหักกันไปแบบคล้ายๆกับว่าขอไปอีกขั้วหนึ่งเพื่อที่ตัวเองจะเป็นรัฐบาล มันแค่นั้นเอง แต่ที่คนหมั่นไส้คือการอธิบายด้วยภาษาฝ่ายซ้ายด้วยภาษาอุดมการณ์ <laughs> ไปไม่ถึงดวงดาวไปได้แค่ยอดมะพร้าว <laughs> ผมว่าตรงนี้ต่างหาก ที่คนหมั่นไส้ <laughs> มันไม่ใช่แบบคือความพยายามจะอธิบายเชิงอุดมการณ์ใช่ไหมฮะความพยายามจะอธิบายเชิงอุดมการณ์ว่า ซึ่งมันสะท้อนลึกๆลงไปอีกว่า วิธีคิดเนี่ยเป็นวิธีคิดแบบที่หวังว่า คล้ายๆกับว่า หวังว่าตัวเองเนี่ยจะนำไปสู่ การที่แบบว่าประนีประนอมถ้าเขาอธิบายกับภายใน ใช่ไหมฮะ เขาหวังว่าตัวเองจะนำไปสู่การประนีประนอมแล้วก็ เหมือนกับแบบทำให้เกิดแบบ6623ใหม่ แล้วไงแต่เอาเข้าจริงเนี่ยมันก็จะถูกวิพากษ์ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาทำคือเขาพยายามที่จะบอกว่าเนื่องจากอำนาจกีดกัน พรรคการเมืองอีกขั้วเขาก็จำเป็นต้อง เขา เมื่อเขาจะ เข้าสู่อำนาจเขาก็ต้องยอมที่จะรับใช้อำนาจเพื่อที่จะสถาปนาความมั่นคงของระบอบ ที่มันตกทอดจากรัฐธรรมนูญ60ที่มันเป็นระบอบที่ประชาธิปไตยเป็นประชาธิปไตยน้อยมากใช่ไหมแล้วก็ต้องขจัดการแบบการลุกฮือหรือการมีอุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่ คือพูดจริงๆแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็คือแบบ คิดว่าตัวเองจะเดินแนวทางประนีประนอมแต่ปรากฏว่าคนจำนวนมากกว่าที่เลือกพรรคตัวเอง อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงมากกว่าอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงสูงกว่ามีเพดานที่สูงกว่า แล้วไปหักความหวังเขา โดยที่การหักความหวังนั้นใช้ภาษาฝ่ายซ้ายเก่า คือบอกว่าไปไม่ถึงดวงดาวไปได้แค่ยอดมะพร้าว สอนแบบฝ่ายซ้ายเก่าบอกพวกมึงอะเอียงซ้าย เลยธงทำนองนั้นอ่ะ ใช่ไหม เป็นพี่รู้ดี เป็นพี่รู้ดี พวกคุณเลยธง ผมอาบน้ำร้อนมาก่อนผมเป็นอย่างพวกคุณมาแล้วผมเข้าป่ามาแล้วผมแพ้มาแล้ว ผมเป็น NGO มาแล้ว ผมล้มเหลวมาแล้วผมต้องเข้ามาสู่อำนาจการเมือง คือไม่อธิบายอย่างนี้ก็ได้แต่อธิบายอย่างนี้มันทำให้รู้สึกว่าโอ้โหคุณ ทั้งหมดเนี่ย มันเหมือนกับตัวเองเป็นจัดตั้งอ่ะ คือบีบให้เดินตามอ่ะ เราเดินเกมหักอำนาจอย่างนี้แล้วนะเราหักเอาอำนาจมาแล้วนะ คุณจำเป็นต้องเดินตาม จำเป็นต้องเดินตามยังไงคุณจะมาโค่นล้มเราไม่ได้ง่ายๆนะคุณจะมาก่อม็อบไม่ได้นะเดี๋ยวเกิดรัฐประหารนะ ไอ้พรรคการเมืองน้องเนี่ยนะน้องนี่มึงต้องแบบ ไอ้เด็กรุ่นหลังเนี่ยมึงจะมาทำตัวแบบประชาธิปัตย์ไม่ได้นะ คือเบรกกันหมดทุกอย่างอ่ะ พี่ใหญ่รู้ดีอะครับ คือลักษณะที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ที่คนมันโกรธเป็นอย่างนี้ คนมันรู้สึกหมั่นไส้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม คือปัญหาของคนตุลาขอสรุปสั้นๆนิดเดียวว่า ผมคิดว่า เรา
ก็จบวงเสวนาวงนี้นะครับสำหรับ
กลับมามีงาน6 ตุลาคึกคัก ในหลายปีนี้เพราะอะไร
อาจารย์ธเนศนะครับ แล้วก็อาจารย์กิตนะครับ
เพราะเราเห็นคนรุ่นใหม่เป็นสร้าง
ซึ่งก็เสวนาด้วยเรื่องคนเดือนตุลาหลังเดือนตุลานะครับ การเปลี่ยนแปลงอุดมการณ์
เราเห็นตัวเรา
ทางการเมืองของคน
ถึงแม้ว่าคิดต่างกันหลายๆอย่างต่างกันมากเลย
เดือนตุลาหลัง ทศวรรษ 2520
อาจารย์กนกรัตน์นี่ก็บอกว่าคนรุ่นใหม่นี่ก็โอบรับ 6 ตุลา
ก็ เดี๋ยวถ้าจบตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะครับ
แต่ไม่ได้เห็นคนตุลาเป็นวีรบุรุษ
ขึ้นไลฟ์ใหม่ เรื่องในประเด็นต่อไปก็จะพูดกันด้วยเรื่องของ
เขาเห็นว่าคนเขาโอบรับ 6 ตุลาในมีความมีจุดร่วมหลายอย่างมันเป็นคนรุ่นพิเศษคล้ายๆกัน คนที่ตื่นตัวและถูกปราบและเจ็บปวดใช่ไหมฮะ
แก้ไข รัฐธรรมนูญเนาะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราควรทำก็คือ เราควรจะให้กำลังใจให้การสนับสนุน แต่อย่าไปนำเขาอย่าไปชี้นำ
นิรโทษกรรมนะครับขอไปนะครับซึ่ง
อย่าไปบอกว่าเรารู้ดี
เรื่องต่อไปก็เป็น
เราเก่งกว่าเขาไปของเขาได้เอง
เรื่องของนิรโทษกรรมนะครับ
ใช่ไหม
อย่างไรก็เดี๋ยวเราจะได้ไลฟ์กันใหม่นะครับ
เพราะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ
แล้วก็
อาการที่บอกว่าผมบอกที่มันเป็นปัญหาคือ
หลังจากนี้เราก็จะไปติดตามกับ
นั่นแหละ
โพสทัวร์นะครับ
คุณไปรู้ดี คุณพูดกับโลม เห็นหน้าโลมไอ้นี่มันคือเราอะในอดีตอะ แต่แทนที่จะบอกว่าสนับสนุนให้กำลังใจมันบอก โอ้โหแบบไร้เดียงสามากเด็กแม่ล้วนๆ นั่นแหละครับ
ครับผม
ปัญหาของเรา จบแค่นี้ง่ายๆเลยครับ
โอเคครับผม